ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องน้องอะตอมชวนฝันเอง วันนี้เรามาบิ๊กซีนะคะ
9113
นี่บิ๊กซีน่าจะเป็น ค่ะ
ครับ
ใหญ่มากค่ะกำลังนี่ เราขอออกไปก่อนนะทางออกก็จะแคบเลยนะ
โค้กสี่เป๊ปซี่
ไปนี่นะ นี่เดี๋ยวให้เขาดูท่าละถ้าเราอยู่นี่นะคะเห็นพี่เขานะคะ
โค้กสี่เป๊ปซี่สี่
นี่ ใครเห็นหน้าพ่อบ้างเอ่ย
มาหลบไปให้พี่เขาสแกนน้ำ
สวัสดีนะคะทุกคน เราขอนั่งวันนี้ก่อนนะคะ ความเมื่อยมาก ตอนนี้เราก็ใส่แมสอยู่ ขอนั่ง ตอนนี้แม่เราอยู่ตรงโน้นนะคะ ถนน แม่เรานะคะ ทุกคนอยู่ตรงนู้น ใครเห็นบ้างเอ่ยถ้าใครนะคะ และถ้าใครเห็นไหมใครเห็นไหมเห็น ไม่รู้เหมือนกันรู้สึก ทำไม เนี่ยนะคะ ใครสนใจซื้อผักกรอบไปด้วยนะคะ ใครสนใจบ้างอยากซื้อผักกรอบไหม ซื้อไหมอยากซื้อไหม วันนี้ไม่นะคะวันนี้คนขายเขาไปไหนไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ เราจะกลับมาแล้วนะคะ ในนี้เดี๋ยวนะคะทุกคนเห็นไหมขนมเราเอง เป็นสาหร่ายนะคะ เป็นสาหร่าย เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้ก็แม่ของเรานะคะ นี่นะ อร่อยมาก
ไปเร็วเดิน
ค่ะคุณแม่ตอนนี้ก็เดินกับแม่นะ
กางเกงเข้าวินกางเกงเข้าดาก
แม่แกเลย โอเค อย่ายืนเชิญตีเนาะเกม ตอนนี้อยู่บิ๊กซีบิ๊กซีกว้างมาก กว้างมากค่ะ เราไม่ใช่เจ้าของแม่ได้นะคะ มันต้องใส่แมสด้วยไม่งั้นเราจะติดโควิดเอาเฮ้เนาะดีเราใส่แมสไปเลยทุกคนก็ใส่แมสอยู่แล้วไม่ตามไปไหน นะคะทุกคนตอนนี้เราขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย